กูลันวิวาเจติดุไรบังกูปิวาสินันนวันกูสิบันไดยังโก เดในชั้นศาลนี่ไกสังขาร ติวันนาคี เอวีนาคีนีเดวาจักกุลิมากันนาคตรูเป อีวาได้เข้าสู่กรมประสินตีคำพระธรรมอัมพลายโยโกนิหังคสุติกรังคาเปวา เดยังคาสุตุกรีวังหายังกาตระปมาขายตูหกรีมังคสิตกุณีวังคาลายงสติกันรากันโตเคนา เลวาสูนันจักไปปิดเนตรที่ใดสูก็ไม่อาจจักดีพ้นชาติกำเนิดเดิมของสูในจิตเดิมก็คือพญานาคี เล่ไปปิดเนตรที่ไหน อายคทุงขยสุกิตริงคังคาดบังคา เลผู้ใดที่ปิดให้นั้นมันก็ปิดไม่ได้ดอก มายังคาบามายังเอทักสูติกราบามา เดยังคาบากุขินหายังคาสนังกุมาแด ดีมือถึงเวลาก็จงรับเอาคงมีปัสสัตกยุทรีบังคาเมวังโก ดีว่าในกายนี้ไม่ใช่เด็กน้อยแล้ว ผู้พาเยนังกูปรางเคดีวังฟาเยนัง เอยังกาลัมโบเวสติครือพังมายา มายาตรี มายาตรีอิราปัจนรายโกไรวังคาสพังกา มายาตรีนาคียโสโกรีบังคาธิดาแห่งข้า
มายตีนาคี
ยาวาชุดีราวายังโกโอดิปัสยานา อุลายังคปิวันสุกุปริยังคุเดโมอุดลา เยยังกูก็ลิงบังโคปิวันเลีย จงไขวาจาเถินนาคี เมื่อใดที่เจ้าโดนเปิดนั่นแหละที่นี่จะเป็นที่เปิดเดชให้เจ้า ได้รู้ได้เห็นในทุกสิ่ง เป็นจะไปก้มหัวให้พวกไอ้คนไม่รู้จักความนั้น ทำไมเรา ในเมื่อตนมีบารมีมาก ยังขับผู้บีสังหีกรังขันดูดิหังกรูปีภาสนา
ไปมาหลายที่นี่นะปู่เอ้ย
เออ ไอ้คนผู้นั้นเป็นผู้ชายใช่หรือไม่
ใช่ไหม
ยังปิดดวงเนตรให้เจ้า โอ้ยะปีวโนรีวังขาดนาโห